สวัสดีค่ะ ทาง Chapeau Towel นะคะ จะมาอธิบายว่าผ้าแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยค่ะ มีความแตกต่างกันยังไง เส้นใยการผลิตแตกต่างกันยังไงนะคะ อย่างแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ผ้าตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นผ้านาโน ผ้านาโนก็คือจะผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ประมาณ 95% อะไรเงี้ยค่ะ จะมี cotton ผสมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ลักษณะของผ้านาโนเนี่ยขนมันจะเตียนๆสั้นๆ เวลาจับ feeling จะรู้สึกว่าแน่นๆนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวเนี้ยค่ะก็คือจะเป็นผ้าขนเป็ดนะคะ ผ้าขนเป็ดก็ผลิตจากโพลีเอสเตอร์เหมือนกัน แต่ว่าผ้าขนเป็ดเนี่ยพอจับเนี่ยจะรู้สึกว่าผ้าเนี่ยจะมีความนุ่มมาก ขนเนี่ยก็จะไม่ได้สั้นๆเตียนๆขนมันก็จะมีความยาวขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งผ้านาโนกับผ้าขนเป็ด2ตัวเนี่ย จะนำเข้าจากจีนเป็นหลักนะคะ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นผ้า cotton ผ้า cotton เนี่ยก็คือจะมี cotton ผ้าด้ายเดี่ยวกับผ้าด้ายคู่ทั้ง2ตัวเนี่ยจะผลิตจากเส้นใยฝ้าย 100% นะคะ ความแตกต่างของตัวผ้าด้ายเดี่ยวก็คือจะทอด้วยเส้นใยเนี่ย1เส้น ความหนาค่ะก็จะมีความบางไม่ได้หนามากจะบางกว่าตัวผ้าด้ายคู่ แต่ว่าถามว่าบางมากไหมไม่ได้บางมากนะคะ ถ้าเรากางอะค่ะ ก็ยังมีความหนาอยู่ส่องแสงไม่ผ่านนะคะ ไม่ทะลุนะคะ ตัวต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นผ้า cotton แต่เป็นผ้า cotton ด้ายคู่นะคะ ที่สำหรับใช้ตามโรงแรมมันจะมีความหนาๆแน่นๆนะคะ ก็คือจะมีความนุ่มอยู่เล็กน้อย ผ้าด้ายคู่เนี่ยก็คือจะทอด้วยเส้นใยเนี่ย2เส้น จะมีความหนามากกว่านะคะ จะเหมาะกับใช้พวกโรงแรมสปาฟิตเนสต่างๆนะคะสำหรับลูกค้าค่ะ ท่านใดที่อยากดูว่าผ้าแต่ละตัวเนี่ยความแตกต่างกันยังไง อยากสัมผัสผ้าจริงสามารถเข้ามาที่โรงงานได้หรือซื้อไปเป็นตัวอย่างได้นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาทาง LINE Official นะคะ @cptowel หรือโทรนะคะ 094-651-9344 หรือติดต่อทางอีเมลได้นะคะ premiumtowel@gmail.com ค่ะ ขอบคุณค่ะ